เฮ้ย ใบไหนจริง ใบไหนปลอม เรามาดูกันนะคะ แยกแทบไม่ออกเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ มาตามคำขอนะคะหลายคนบอกว่าพี่แนนคิดถึงมากการเทียบกระเป๋าใบไหนจริงใบไหนปลอม ห่างหายกันไปเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะเรานำ Chanel19 มาเทียบเลย อันนี้นะคะก็เป็นรุ่นฮิตรุ่นดังนั่นเองค่ะอ่ะต้องขอพูดนิดนึงว่าทำไมรุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นท็อปรุ่นฮิตทำไมหลายๆคนเห็นแล้วจะต้องซื้อเลยทันทีนะคะ รุ่น Chanel19 นะคะ รุ่นนี้มีความหมาย เพราะว่าคำว่า 19 เนี่ยเป็นเลข 19 วันเกิดของโกโก้นะคะ คุณโกโก้ Chanel นั่นเองค่ะ จริงๆ ใบนี้นะคะเป็นการแบบดีไซน์ mix รวมกันของคาร์นะคะ ก็คือเขาทิ้งท้ายไว้เป็นแบบ item ชิ้นโบแดง เป็นดีไซน์ชิ้นโบแดงเลยที่ว่าแบบเอาทุกๆ อย่างมารวมกันอยู่ในใบนี้ใบเดียวเลยอะทุกคน ปกติแล้ว Chanel เนี่ยทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วจะเป็นลายเย็บตารางไขว้แบบนี้นะคะ เป็นการเย็บเอาแบบเนี่ยเป็นเหมือนแบบเอามาชนกันเหมือนคล้ายๆ ตัวหลามตัดนะคะ เนี่ยคือเป็น signature ของ Chanel เลยนะคะ แต่เขานำมาขยายใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้นะคะที่เป็นโซ่กับหนังเอามารวมกันนะคะ ผสมกัน 2 สีแท่งเงินและทองเนี่ยเป็น signature ของ Gabrielle แล้วก็รุ่นบอยนั่นเองนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เพราะตัวโลโก้ตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีไขว้ตรงนี้เนี่ยเป็น signature ของรุ่น Classic Flap นั่นเองค่ะ เป็นไงเป็นการ mix and match สุดฤทธิ์สุดเดชและยังไม่พอนะ ข้างหลังตัวนี้เนี่ยก็ยังเช่นเคย คือสามารถแบบใส่ของลงไปได้เนี่ยตาม step ที่แบบข้างหลังกระเป๋าของ Chanel นั่นเองนะคะอุ้ยทุกคนขอเมาท์นิดนึง ตอนเนี้ยที่นั่งอยู่อะเป็นสตูดิโอแบบเปิด ไม่มีแอร์ ไม่มีพัดลม เมาเมาไปขออนุญาตหยิบทิชชู่นะคะ ในการซับเหงื่อไปด้วยนะคะ ร้อนเหลือเกิน มาพร้อมที่จะไปเล่นเกมจับผิดกันหรือยังคะ ไหนลองคอมเมนต์ไว้บอกแนนหน่อยนะคะว่าใบขวาหรือใบซ้ายที่เป็นของจริงหรือของปลอม เฉลยใบนี้ใบจริงนะคะ นี่เลยคือต้องบอกก่อนว่าตัวแนนเองอะที่ซื้อมารอบนี้นะ ราคาใบจริงนะคะ อยู่ที่190,000จนถึง 200,000 บาทนะคะ อันนี้แล้วแต่ค่าเงินของวันนั้นๆนะเพราะแนนดูมาจากเว็บเมืองนอกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ส่วนอันนี้ ของน้องล็อบกุ๊กภาษาลูเท่ากับก๊อปอ่ะงานเกรด A พรีเมียมเลย อันนี้ก็ไปสั่งตรงมาเลยนะคะ ราคา 15,000 บาทนะจ๊ะ อย่าถามว่าร้านไหน เพราะว่าเราฝากเขาพีมาจริงๆแนนก็ไม่ทราบนะคะว่าร้านไหนนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าไม่เสียเวลาเราไปเล่นเกมจับผิดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ขนาดนะคะ รุ่น 19 จริงๆมี 2 ขนาดนะคะ มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ แต่ไซส์นี้ที่เราเอามาเทียบกันเนี่ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ นี่ต้องบอกก่อนว่าขนาดไซส์เนี่ยโอเคเลย คือถือว่าทำมาได้ดี ไม่ได้ใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เล็กกว่าเพื่อนก็คือไซส์เท่าขนาดจริงนั่นเองนะคะอ่ะมาต่ออันที่ 2 เลย เรื่องของสายตรงนี้นะคะ สายโซ่ตรงนี้เนี่ยสายทำมาดีมากนะ เพราะว่าอะไร ขนาดสายตรงเนี้ยเท่ากันไม่ได้สั้นกว่าไม่ได้ยาวกว่านะคะแล้วเรามาเปรียบเทียบสายนี้ต่อ สายห้อยข้างนี่ หุย เห็นแล้ว เห็นถึงความต่างสายห้อยข้างทุกคนอันนี้นั่นถือแบบไม่ได้โกงเลยนะ สายห้อยข้างเห็นถึงความต่างแล้วของจริงจะสั้นของปลอมจะยาวกว่านะคะแล้วมาเปรียบเทียบถึงเรื่องของสีอะสีโซ่รอบนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะแต่ว่ามันมีจุดโป๊ะแตกนิดหน่อยสีโซ่นะคะก็ต้องบอกก่อนว่าสีทองเนี่ยก็คือของจริงอะจะทองติดส้มส่วนของปลอมอ่ะจะทองจืดลงไปนิดนึงนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นสีเทาลมควันนะคะคือเอาดีๆสีเทาลมควันอะสีเดียวกันเลยเฮ้อฉันช็อกมากแต่ยังไม่หมดความโป๊ะแตกเจอแล้วตรงหนังที่มันจะอยู่ข้างในโซ่ตรงนี้นะคะขนาดไซส์ต่างกันค่ะนี่ของปลอมจะใหญ่กว่าส่วนของจริงนะคะจะเล็กกว่านิดนึงนะคะของจริงน่าจะประมาณ5มิลส่วนของปลอมเนี่ยน่าจะประมาณ7มิลนะคะคือต่างกันนิดหน่อยเลยนะแล้วมาเทียบกันตรงนี้ตรงรองบ่านะคะที่จะมีหนังอยู่ตรงนี้นะคะการเย็บนี่มาถึงฝีเย็บกันแล้วนะคะอันนี้เป็น feel เหมือนแบบเย็บโดยที่ใช้ด้ายอะค่ะของจริงนะจะใช้ด้ายเย็บนะคะเป็นขนาดที่เล็กและผอมและบางแล้วหนังตัวที่เขาเอามาใช้เนี่ยจะเป็นหนังเงานิดนึงนะคะทุกคนส่วนของปลอมนะคะจะเย็บเส้นด้ายอะค่ะจะหนาอ้วนกว่านิดนึงแล้วหนังที่เอามาลองตัวนี้ค่ะจะเป็นหนังด้านคือมันจะไม่เงาเหลือบอะค่ะทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยตัวนี้นะคะว่ารอยต่อของหนังเนี่ยจะไม่มีการย่นเลยเนี่ยอันนี้คือเรียบหนาไปเลยพร้อมกันเสมอกันส่วนของปลอมจะมีการย่นเกิดขึ้นบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็อ้วนกว่านั่นเองค่ะอย่าลืมสังเกตกันดีๆนะทุกคนเรื่องของโซ่ผ่านไปนะคะแต่มาเทียบถึงน้ำหนักจะบอกว่าแอบช็อกมากน้ำหนักโซ่หนักพอกันเลยอ่ะอันนี้คือช็อกมากว่าแบบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะน้ำหนักโซ่หนักพอกันเลยอ่ะอันนี้ช็อกเลยอ่ะแล้วโซ่ตรงเนี้ยก็คือแบบคล้ายกันหนักมากคล้ายแบบเฮ้ยรอบนี้คือแบบงงไปเลยนะมาต่อนะคะ ตรงข้างหน้ากระเป๋านะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าหนังของจริงนะคะจะมีความเงาสวยเลยอันนี้คือของจริงนะคะเงาสวยนะคะเกิดรอยยับได้นิดหน่อยนะคะเป็นการรอยยับของตรงนี้ค่ะรอยเข็มคือเย็บไปแล้วมันก็จะทำให้หนังตรงนี้พองออกมานะคะน้องดูแบบเหมือนปุยนุ่มนะจ๊ะแล้วก็มี texture ของหนังเป็น texture ของเนื้อหนังแบบนี้นะคะส่วนตัวกระเป๋าปลอมเนี่ยมันจะไม่มี texture ของหนังขนาดนั้นแล้วหนังจะดูด้านขออนุญาตซับเหงื่อ โอเคอันนี้ของจริงมันจะเงา ของปลอมไม่เงาของจริงเงานะคะแล้วมาต่อที่โลโก้ประเด็นตรงนี้โลโก้ของจริงจะติดส้มนะอย่างที่แนนแจ้งไปตั้งแต่ตัวโซ่ส่วนของปลอมนะคะก็จะแบบจืดหน่อยคือลืมใส่สีจะจืดหน่อยนะคะส่วนตัวลูกบิดเนี่ย โอเค ฟรี บิดง่ายบิดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดซูม detail ชัดๆจริงๆอะค่ะ หนังที่ซ่อนอยู่ในโซ่ตรงนี้ค่ะ อย่างที่แนนบอกว่าของจริงอะมันจะเรียบไปเลย เนื้อหนังมันโดนเหมือนรีดมาแบบเรียบไปเลยอะส่วนของปลอมเนี่ยมันจะมีการติดติดขัดขัดมีการปูด มีรอยย่นของหนังเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ให้สังเกตกันดีๆ แล้วก็มาถึงตรงฝีเย็บนะคะ ที่เป็นรอย cross twist กันอย่างนี้นะคะ ตัวด้ายอะค่ะ ของจริงอะจะเพียวบางเล็ก ส่วนของปลอมเนี่ยจะหนาอ้วนตาม step เดิมเลย ละเอียดไหมละเอียดแต่หมายถึงว่ามันก็ยังจะอ้วนอยู่นะจ๊ะอ่ะมาถึงด้านข้างนะคะ ขนาดฐานก็กว้างพอกันเลยค่ะ แล้วมาต่อกันตรงนี้ตรงหัวข้างบนนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวฝีเย็บต่างๆนะคะ อย่างที่แนนแจ้งไปว่าถ้าเกิดของจริงฝีเย็บจะผอมและบางมากนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงข้างในของจริงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เย็บข้างในเป็นสีแดงนะคะ มีตัวแป๊กตรงนี้นะคะ แบบนี้ภายใน ลึกเคส่วนของปลอมนะคะ สีแดงข้างในเป็นสีจืดทุกคน คือมันไม่แดงสดอะของจริงมันจะแดงสดนะ แต่เนี้ยของปลอมมันจะไม่แดงสด มันจะเป็นเหมือนแบบแดงเลือดหมูตุ่นๆอะแล้วก็ตัวแป๊กที่มีโลโก้นะคะ ของปลอมเนี่ยมันจะเงา glow มาก แต่ของจริง สีน้องจืดอะอันไหนควรเงาไม่เงา อันไหนควรไม่เงาก็เงานะ อันนี้สลับที่กันเฉยเลยอะมาสู่ตูดกันบ้างนะคะ ตูดกระเป๋า อันนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ในการเย็บไม่ดีของเขา มันก็เลยจะมีแบบตำหนิตรงนี้เกิดขึ้นนะ ว่ามีการแบบเล็ดลอดออกมาแบบนี้จ้า แล้วก็ด้ายก็เหมือนเดิมเลย คือด้ายน้องอ้วน ส่วนของจริงนะคะ ด้ายก็ผอมเพรียวอะไรเงี้ย แล้วก็คือตูดเก็บอย่างงามสวยงามนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะ ข้อต่างกัน มาถึงภายในกันบ้างนะคะ อุ๊ย การ์ด อันนี้เป็น holo card นะคะ จะบอกว่าของปลอมอะค่ะ ตัวฟอนต์จะอ้วนกว่า ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ อันนี้ของจริงจะผอมกว่านะคะ ภายในกระเป๋าเปิดเลย อันนี้คือของปลอมนะคะ น้องโลโก้ ต่างกันอย่างชัดเจนแบบนี้ ของจริงก็คือติดส้มตาม step ของปลอมนะคะ ก็คือตัวโลโก้อะสีจืด แต่ตัวน็อตสีสว่าง สีส้มเลย ก็เลยโป๊ะนะจ๊ะบอกได้ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดฝาก็โอเคค่ะ มาถึงภายในนะคะ บอกแล้วว่าของจริงสีแดงสด ของปลอมสีแดงมืด เห็นอย่างชัดเจน ของจริงนะคะเนี่ยพอจับแบบนี้น้องยังคงตัวน้องยังทรงตัวเองอยู่นะคะ ส่วนของปลอมนี่คือน้องแบบย้วยแล้วน้องทิ้งตัวน้องปล่อยใจ แล้วก็ให้สังเกตนิดนึง คือตรงเนี้ยของปลอมอ่ะมันจะเล็กตรงนี้เหมือนน้องแบบนิ้วเดียว แต่ส่วนของจริงเน่2 นิ้วไปเลย น้องกว้างอย่างนี้นะคะ 2 นิ้ว ข้อสังเกตเลยนะ แล้วก็ตัวซิปนะคะ ก็มีโลโก้เหมือนกันปาก Chanel เหมือนกัน แล้วก็มีตัวโลโก้ตรงนี้ก็คำว่า Chanel เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโลโก้ตัวนี้ค่ะ ของจริงอะคำว่า Chanel แบบตัวฟอนต์อะมันจะอ้วนกว่า ส่วนของปลอมอะน้องจะผอมกว่านิดนึงนะจ๊ะ ก็จะเป็นภายในแบบนี้ นี่วิธีการดูทุกคน แต่จริงๆนะ ข้อพิสูจน์ใจเลย กลิ่นหนังเอาเลยนะกลิ่นหนัง เนี่ยหนังหอมไม่ไหวหอมแบบหอมจิตหอมใจหอมแบบ หอมมากส่วนของปลอมนะคะรอบนี้กลิ่นหนังอะน้อยมากเลยนะคือแบบแนนบอกเพื่อนเลยว่าให้ไปหาอันที่แบบ double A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  เลยนะอันเนี้ยก็ยังเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหนังเทียมอะนึกออกปะคืออันเนี้ยมันเป็นหนังไม้หนังแต่เป็นหนังเทียมมันเป็น PVC ทุกคนมันไม่ใช่หนังแท้อะมันก็เลยยังเป็นกลิ่น PVC อ่อนๆอยู่นะคะแต่ถ้าถามว่าเหมือนไหม รอบนี้เลยนะให้ความเหมือนอะให้ทุกคนการันตีความเหมือนละกันอะดูด้วยตาเนี่ยไม่ขอตัดสินละกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ลองเทียบเอาลองบอกเอาละกันว่ารอบนี้แนนหามาเหมือนไหมทุกคนลองดูไม่รู้จะตอบว่ายังไงเหมือนกันนะคะลองดูเอาละกันนะคะว่าเป็นยังไงอย่างที่เห็นค่ะทุกคนแต่เป็นว่าไงก็อุดหนุนของจริงละกันนะคะขอยืมคำพี่นัทมาใช้ละกันนะคะของแบรนด์เนมเป็นของฟุ่มเฟือยแต่เมื่อเข้าช็อปไปแล้วก็ ละลายเงินในกระเป๋าหมดเลยค่ะ ยังไงใครชอบนะคะการเทียบกระเป๋าจริงหรือปลอมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์มอยบอกกันด้วยนะคะหรืออยากให้นันเทียบใบไหนอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปหามาเทียบให้อีกค่ะไปแหละบ๊ายบาย